ใครจะคว้าชัยในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่ร้อนแรงนี้ วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาทุกคนกำลังรอคอยการต่อสู้ระหว่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ด กับการท่าเรือ FC บนเวทีไทยลีก 1 2025-26 แต่ที่น่าสนใจคือทีมใดจะสามารถประสบความสำเร็จในเกมนี้ ในวันที่ 28 กันยายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะพบกับการท่าเรือ FC บนสนามทรู บีจี สเตเดียมในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 2025-26 ซึ่งจะถ่ายทอดสดผ่าน AIS PLAY โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่คลิกที่ https://splay.ais.co.th/portal/ แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสองทีมมีกลยุทธ์และผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างมาก บีจี ปทุม มีสรานนท์ อนุอินทร์เป็นประตูป้องกันพร้อมกับมิโลส รินชิตและนิกาซานโดคัสเซในแนวรับในขณะที่การท่าเรือ FC มีไมเคิลฟานเคสการ์ดเป็นประตูป้องกันพร้อมกับเรบินซูลากาและมาเทอุสลินในแนวรับ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าทีมใดจะสามารถควบคุมเกมและคว้าชัยชนะ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการวิเคราะห์รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงของทั้งสองทีม ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจกลยุทธ์และแผนที่ทั้งสองทีมจะนำมาใช้ในเกมนี้อย่างไรก็ตาม คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ รายชื่อผู้เล่น บีจี ปทุม สรานนท์ อนุอินทร์ มิโลส รินชิต นิกาซันโดคัสเซ ทากากิโอเซ เจริญศักดิ์วงกร กาคุโตะโนซึดะ กฤษดากาแมน เอกนิษฐ์ปัญญา ชนาธิป สรงกระสินธ์ โทโมยุกิโดอิ มาเทอุส ฟนาซารี การท่าเรือ FC ไมเคิลฟานเคสการ์ด สุพนันท์บุรีรัตน์ เรบินซูลากา มาเทอุสลิน ชัยวัฒน์บุราณ พีรดลฉ่ำรัศมี โนโบรุชิมูร วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ธีรศักดิ์เผยพิมาย บรายานเปเรีย กาก้าเมนเดส ผลบอลล่าสุด อยุธยายูไนเต็ด 1-4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ระยอง FC 2-1 อุทัยธานี FC ชลบุรี FC 1-1 ประจวบ FC พลังการ FC 4-0 ลำพูนวอริเออร์ ตารางบอลวันนี้ 18 นาฬิการาชบุรี FC vs True Bangkok United 18 นาฬิกา 30 นาทีนครราชสีมา FC vs เมืองทองยูไนเต็ด 19 นาฬิกา บีจี ปทุมยูไนเต็ด vs การท่าเรือ FC คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าทีมใดจะชนะในเกมนี้ และทำไม มาร่วมตอบในการอภิปรายในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ